สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากินฟันปลาเนาะ เอาผัก ผักอีเลอ ผักหอมผักกาด มีหลายแนวเนาะ อันนี้คือแจ่วเฮ็ดเอง เอามาถั่วเนาะ กับไข่ นี่คือตัวปลา ตัวละโลพุ่นพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ตากล้อง
บ่แน่
อ่าจะต้องบอกเราเลยตุ่มเลย
เอาปลา
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
เอาแต่น้องมังเอาแต่
เอาปลาใส่มั่วจิมงะเอาปลาใส่แล้วก็ เอาผักหอม
มึงนี่ ถ่ายรูปเพิ่นอันแบบว่าเฮ็ดเป็นตลกแบบนี้
พี่น้อง
หันเลย
แบบ
ข้าวปุ้นเนาะ
ลักถ่าย
ใส่แบบนี้พี่น้อง เนาะ
เฮ้ยที่ป้าป้าจะ
แล้วก็เจียว เจียวแบบนี้ตัดใส่นะ โอเคแล้วก็ใส่อยู่นี่ เราจะทำเนี่ย โอเคครับไปกินกินเลย อืม ก็มอม อืม อืม
อืม
น่าจะอย่างนี้แล้ว
เอาอีก อืมทำแบบนี้
ธนาพันไหนยังอะไรที่ตัว
นะหอมแป้ง
มันใจเนี่ย
อืม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ปุ่น ใส่ แล้วก็ ปลา โอเค เจียว โอเค โอ้คำใหญ่ๆตุ้ม โอ้บ่เข่าบ่เข่าพี่น้องมันใหญ่พอด อืม
งัดดูมาคำใหญ่
ว่ามาจ้ามามีนะว่าอ๋อมาคือวันนี้เป็นยังไง
เดี๋ยว
เจียวเนี่ย เขาใครมันรู้สึกปลาเด็ดไล่ผม
ดูสิ
อืม อืม
嗯，这个
อืม
บ่ได้กินโดน
โอเคพี่น้องบ๊ายบายกินก่อนเด้อ
这是这样的。
จบเท่านี้ก่อนอืมนิดหน่อยลอยมาแล้วเดี๋ยวเรากินก่อนอืมรู้ยังเลยสิเหลือถ้าอย่างมือแม่นี่เจียวตัวนั้นผิดพลาดเนี่ยตัวใช่ไหมสีหมูก็ไม่รู้อันนี้นะมาหอยซะ
我
YouTube 了。
马上弄的嘛。